สวัสดีครับ วันนี้พบกับบอกล่า FX อีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็มาอยู่ในช่องของ PU Prime นะครับ วันนี้บอกล่าจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตฟีเจอร์ลับๆ ที่น่าสนใจสำหรับแอป PU Prime กันนะครับ หลายคนเนี่ยคงจะเจอปัญหาเวลาเราเทรดเนี่ย เรามักจะหลงทางใช่ไหม ไม่รู้ว่ากราฟเนี่ยมันไปทิศทางไหน เราเนี่ยก็อยากจะได้mentor ที่จะมาบอกว่าเฮ้ยทิศทางเนี่ยมันน่าจะไปที่ราคาประมาณนี้ หรือมันอาจจะไปที่ราคาโน้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งใน PU Prime เนี่ยเขาก็ทำฟีเจอร์นี้ออกมานะครับ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่มีให้ใช้กันฟรีๆใน PU Prime App นะครับ ขอแค่เพียงคุณมีบัญชีของ PU Prime App ก็เท่านั้นนะครับ หลังจากที่เราล็อกอินใน PU Prime App มาแล้วเนี่ยนะครับ ให้เราไปที่หน้าการซื้อขายนะครับ ในจุดนี้เนี่ยเราสามารถเลือกเป็นคู่ๆก็ได้นะครับ หรือไปดูแบบโดยรวมก็ได้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูการวิเคราะห์แบบโดยรวมกันก่อนนะครับ ถ้าไปที่การวิเคราะห์แบบโดยรวมให้ไปที่ค้นพบนะครับ แล้วก็ไปที่ 24/7 นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีการวิเคราะห์หรือข่าวสารต่างๆ ของคู่เงินต่างๆ ที่เป็นโดยรวมเนี่ยนะครับ อยู่ในนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างตัวนี้นะครับ YOY อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกข่าวนะครับ เป็นมี Silver ด้วย มี NU ด้วย มีอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายไปเลยนะครับ ซึ่งจุดๆนี้เนี่ยมันจะมีอัปเดตอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ เราสามารถมาดูได้ เนี่ยอย่าง WTI ก็มี มีของ Forex Today ก็มีนะครับ Core Oil นะครับของ WTI อย่างเงี้ยนะครับ หรือเราไปดูอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับ ก็คือในฟีเจอร์ของ PU Prime เนี่ยก็ยังมีปฏิทินเศรษฐกิจด้วยนะครับ ปฏิทินเศรษฐกิจเนี่ยก็จะบ่งบอกว่าข่าวในวันนี้เนี่ยมีอะไรนะครับ เราสามารถตั้งค่าตัวกรองได้ด้วยนะครับ ว่าเราเนี่ยอยากให้มันมีความสัมพันธ์อะไรบ้าง ตั้งแต่สูงกลางต่ำนะครับ แล้วก็เลือกประเทศภูมิภาคนะครับ ว่าเราสนใจข่าวประเทศอะไรเป็นพิเศษ หรือเราจะเลือกแค่ประเทศใดประเทศหนึ่งก็ได้ แต่ในตัวนี้ผมจะเลือกทั้งหมดนะครับ แบบนี้นะครับ ในจุดๆนี้เนี่ยเขาก็จะมาบอกว่ามันจะมีข่าวของประเทศอะไร แล้วก็มีผลกระทบต่อค่าเงินอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็มีฟีเจอร์ตรงนี้ด้วยนะครับ แต่จุดไคลแม็กซ์ของเราก็คือการวิเคราะห์นั่นเองนะครับ ในการวิเคราะห์เนี่ยอันนี้ก็เหมือนที่ผมแจ้งไปนะครับว่าในการวิเคราะห์เนี่ยมันเป็นภาพรวมอยู่ใช่ไหมมันจะมีแยกเป็นเดี่ยวๆด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมมันก่อนนะครับ อย่างในตรงนี้เนี่ยก็จะยังมี CL Oil นะครับ LRC USD แล้วก็มี XAG USD นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเงินเนาะ เดี๋ยวเราไปดูของเงินกันบ้าง เขาวิเคราะห์เป็นยังไงนะครับ ในบทวิเคราะห์ของเขาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น Silver ใช่ไหม เขาบอกว่ามันมีโอกาสที่จะลงจากราคา 41 เนี่ยไปที่ 40 โดยประมาณนะครับ แล้วเขาเนี่ยก็ยังมีภาพมาให้พวกเราด้วยนะครับ ว่าเขามีโอกาสที่จะลงนะแต่ถ้ามันจะขึ้นเขาก็ยังมีแนวรับแนวต้านที่เขียนมาให้กับเรานะครับ ว่าแนวต้านของ Silver เนี่ยน่าจะประมาณ 41.45 นะครับ ซึ่ง time frame ที่เขาใช้ของตรงนี้เนี่ยก็คือ 30 นาทีนั่นเอง และในตรงนี้เนี่ยนะครับก็มีคนเข้ามาดูอยู่ประมาณ 700 กว่าคนเลยนะครับ เรียกง่ายๆว่าดูน่าสนใจมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันอื่นๆกันบ้างนะครับ อย่างฮั่งเส็งก็มีนะครับ มีหลากหลายมากเลยนะครับ มี XAU USD กันด้วยนะครับ XAU USD เนี่ยมีคนสนใจเป็นพันคนเลย เดี๋ยวเราเป็นหนึ่งในนั้นบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ บทวิเคราะห์ของ XAU USD เขาก็จะบอกว่า เอ้ยเขามีโอกาสที่จะลงนะ จากราคาที่ 3,644 ลงไปจนถึง 3,600 เลยนะครับ อันเนี้ยก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเป็นความคิดส่วนบุคคลนะครับ เราสามารถเอาจุดนี้เนี่ยเอามาเทรดตามได้ หรือเอามาวิเคราะห์เพิ่มเติมได้นะครับ มันประจวบเหมาะกับการวิเคราะห์หรือเทคนิคของเราหรือเปล่า อันเนี้ยก็จะเป็นส่วนเสริมที่จะช่วยให้เทรดเดอร์อย่างเราๆเนี่ยเทรดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคไหม ยังไงก็การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับ ก็คือฟีเจอร์ที่เป็นแบบรายตัวที่เราสนใจนะครับ สมมุติว่าเราสนใจคู่เงินนั้นๆเนี่ยเราจะดูยังไงแล้วก็เราจะเอามาช่วยวิเคราะห์ยังไงนะครับ ก็คือไปที่การซื้อขายนะครับ แล้วก็ไปเลือกคู่เงินที่เราสนใจ ยกตัวอย่างที่เป็นคู่เงินที่ผมสนใจแล้วกัน ก็คือ EUR USD นะครับ ให้กดเข้าไปที่ EUR USD แล้วก็ไปที่การวิเคราะห์ ในการวิเคราะห์ตรงนี้มันเป็นการวิเคราะห์แบบแยกย่อยนะครับ มีเฉพาะคู่เงินนั้นๆ เราไม่จำเป็นต้องไปค้นหาอื่นๆเลยนะครับ เราสามารถค้นหาเฉพาะ EUR USD ก็ได้ ยกตัวอย่างอย่างล่าสุดที่เขาวิเคราะห์มานะครับ มีคนสนใจอยู่ประมาณ 700 กว่าคนเลยนะครับ ก็เขาบอกว่า EUR USD เนี่ยมีโอกาสที่จะลงไปที่ 1.1680 เลยนะครับ ซึ่งไอเนี้ยเขาทำไว้ตั้งแต่ตอนเที่ยงนั่นเองนะครับ นั่นหมายความว่าตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 3ก็ผ่านมา 3 ชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกราฟกันบ้างว่ากราฟเนี่ยเขาลงหรือเปล่า ซึ่งอยากบอกว่ากราฟเขาลงนะครับ จากจุดด้านบนลงมาถึงด้านล่าง อาจจะไม่ได้ลงไปจนถึงจุดที่เขาวิเคราะห์ แต่ผมก็คิดว่าเฮ้ยกราฟก็มีโอกาสที่จะลงเหมือนที่เขาวิเคราะห์นะ ซึ่งตรงเนี้ยผมก็อยากจะแจ้งไปก่อนนะครับว่าตรงเนี้ยเนี่ยเราสามารถวิเคราะห์โดยเทคนิคเราเพิ่มเติม แล้วก็เอาการวิเคราะห์ของ PU Prime เนี่ยไปวิเคราะห์เพิ่มเติมดูด้วย เพื่อเสริมความมั่นใจได้อีกนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปยกตัวอย่างอีกสักคู่หนึ่งแล้วกัน ก็คือคู่น้องทองนะครับ XAU USD นะครับ แล้วก็ไปที่การวิเคราะห์นะครับ ของ XAU USD เนี่ยก็จะมีคนสนใจเยอะมากๆ เป็นหลักพันคนเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันล่าสุดกันบ้างนะครับ เขาบอกว่ามีโอกาสที่จะลงนะครับก็คือ short position หลังจาก below ก็คือ 3,655 นะครับ ถ้ามันต่ำกว่า 3,655 เนี่ยนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะ sell แล้วก็ไป target ที่ 620 หรือ 3,000 ถ้วนนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะ อันนี้ผมไม่ได้มาบอกสัญญาณนะครับ แต่ผมเอาฟีเจอร์เด็ดๆของ PU Prime App มาให้เพื่อนๆดูนั่นเอง ซึ่งฟีเจอร์ตัวนี้เนี่ยอัปเดตอยู่ตลอดเลยนะครับ ยกตัวอย่างวันนี้นะครับ ตั้งแต่ 6 โมงเช้า 8 โมง 10 โมง เที่ยงนะครับ แล้วก็บ่าย 2 อีกนะครับ ซึ่งอัปเดตแทบจะเป็นรายชั่วโมงหรือราย 2 ชั่วโมงเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งฟีเจอร์เด็ดๆแบบเนี้ยผมก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยมาลองใช้กันด้วยนะครับ ยังไงก็ฝาก PU Prime ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้บอกลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ